มทิติรัตน์นะคะ โอเค วันนี้เอมจะมา เล่าข้อดีของการมีแฟนฝรั่งให้สาวๆฟัง รวมทั้งจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ รวมทั้งประสบการณ์ตัวเองจะมาแชร์ว่าการที่มีแฟนฝรั่งเนี่ยมันดีอย่างไรสาวๆมันดีอย่างไร มีใครอยากรู้ไหมใครอยากรู้ช่วยแชร์คนละ1แชร์นะคะ แชร์ให้กับเพื่อนๆเราไปตามเพื่อนๆเข้ามา มาแล้วมาแล้วคุณกาญจนามาแล้วนะคะ มาดามกาญจนามาแล้วนะคะ ต่อไปนี้นะคะทุกคนในที่นี้เราจะใช้คำว่ามาดาม เพราะทุกคนในอนาคตจะเป็นมาดามกันค่ะ เป็นมาดามที่แบบเลอค่ากันทุกคนเลยเนาะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราสถาปนาตัวเองเป็นมาดามก่อนเลย โอเคนะคะ เมื่อเป็นมาดามแล้ว เราก็จะมาเตรียมนะคะ เรียนรู้ชีวิตแบบมาดาม ว่ามันเป็นอย่างไร คนที่เป็นมาดามนะคะ คนที่มีแฟนต่างชาติ เขาใช้ชีวิตยังไง ข้อดีในการมีแฟนฝรั่ง มันเป็นอย่างไร มีใครอยากรู้แล้วหรือยังเอ่ยนะคะ เราจะได้เอาไปเตรียมซ้อมกับตัวเองเราจะได้เอาไปเตรียมความพร้อมกับตัวเองนะคะว่าแล้วเราจะทำยังไง เพราะว่าเอมจะเอามาแชร์ว่าข้อดีของการมีแฟนฝรั่งอ่ะคือมันเป็นยังไง เราจะได้ไปนึกภาพต่อเกี่ยวกับชีวิตเราได้นะคะ ว่าเราจะ วางแผนยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเป็นมาดามอยู่แล้วใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ คุณรวิชานะคะ มาดามรวิชามาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว เอ็มจะไม่ค่อยมาดึกเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> ถ้าใครสมมุติว่าเลิกงาน ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่าเอ็มคิดว่าเวลาสักประมาณทุ่มครึ่งถึงประมาณช่วงนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็หลายๆคนก็ มันไม่ดึกเกินไป โอเคนะคะ ทุกคนมันไม่ดึกเกินไป ใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้วกด1มาหน่อยจ้ะใครพร้อมแล้วกด1มาหน่อย ใครเข้ามาแล้วนะคะ แชร์ออกไปตามเพื่อนๆมาด้วยนะ ทีนี้เราจะได้รู้นะคะว่าข้อดีในการที่มีแฟนฝรั่ง มันมีอะไรดีทำไมสาวๆหลายคนถึงอยากมีแฟนฝรั่งกันจัง แต่จริงๆมันก็ต้องมีข้อดีอยู่แล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีข้อดี ก็คงไม่มีใครอยากมีแฟนฝรั่ง สวัสดีค่ะน้องเข็ม สวัสดีค่ะมาดามจันเพนนะคะ <laughs> โอเคเนาะทุกคนมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณน้อยสู้เพื่อลูกนะคะ แนะนำตัวนะคะ ทุกคนแนะนำตัว ใครที่เข้ามาใหม่ แนะนำตัวนะคะเอมเป็นพยาบาลนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจ ส่วนตัวด้วย แล้วก็เป็น life coach นะคะ เพราะฉะนั้น แล้วก็มีแฟนต่างชาติ <laughs> เพราะฉะนั้นก็มีแฟนต่างชาติ เอมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับ การมีแฟนฝรั่ง การใช้ชีวิต แบบ มาดาม แบบแฟนฝรั่ง เมียฝรั่ง อย่างเนี้ยค่ะ หลายๆคนเป็นที่เป็นเมียฝรั่งหรืออะไรประมาณนี้ก็อยากจะรู้ว่าจะต้องทำยังไง น้องเขมบอกว่ากด1 วันนี้เรามี5ข้อนะคะ ข้อ5ข้อดีของการที่มีแฟนฝรั่ง ของการที่เราอ่ะจะได้อภิสิทธิ์อะไรบ้างในนั้นใน5ข้อนี้ ทุกคนอยากรู้แล้วเนาะ โอเค เอมจะเริ่มแล้วนะคะ เอมจะเริ่มแล้ว รบกวนแชร์ออกไปด้วยนะคะทุกคน ข้อที่1ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้แน่ๆ สวัสดีค่ะ มาดามแนนนะคะ สวัสดีมาดามแนน สิ่งที่คุณจะได้แน่ๆในการ เป็นมาดาม แล้วก็มีแฟนต่างชาติคือได้เที่ยว ทุกคนจะได้เที่ยวแน่ๆ อันนี้เอมบอกเลยนะ น้อยคนค่ะที่จะไม่ได้เที่ยว ส่วนใหญ่แล้วคุณจะได้เที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เตรียมตัวไว้เลยนะคะ เตรียมวีซ่า เตรียมพาสปอร์ตตัวเองไว้เลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถืออภิสิทธิ์เป็นมาดามแล้ว คุณจะได้เที่ยวแน่นอน สวัสดีพี่ คิดถึงมากๆเช่นกันค่ะ คิดถึงทุกคนเลยเนาะ คือช่วงที่ผ่านมาเอมหยุดไป ทีนี้เอมจะเล่าเรื่องที่ถ้าเที่ยวในประเทศไทยนะคะ รอบๆแถวประเทศไทย ทุกคนจะรู้ว่า ฝรั่ง เขาจะชอบไปเที่ยวทะเล ใครในที่นี้ไม่ชอบเที่ยวทะเลไหมคะ มีใครไม่ชอบเที่ยวทะเลไหม ฝรั่งนะคะ จะชอบไปเที่ยวทะเล และชอบไปเที่ยวภูเขา เพราะฉะนั้นน่ะ แน่ๆ ถ้าสมมุติว่าเขามาเที่ยวไทยนะคะ เขาจะไปเที่ยวทะเลแน่ๆ แล้วก็ไปที่ภูเขาแน่ๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเดินสายฝอ หนึ่ง ถ้าเขามาในไทยคุณจะได้เที่ยวในแถบนี้แหละ เป็นอันแรก ต่อไปนะคะ ในแต่ละจังหวัดก็จะอาจจะเป็นวัดอะไรประมาณนี้ วัดนี่คือแล้วแต่คน บางคนก็ชอบเที่ยววัด ฝรั่งบางคนชอบเที่ยววัด แต่ว่าที่แน่ๆคือเที่ยวทะเล เพราะฉะนั้นเรารู้แล้ว ว่าเที่ยวทะเลเราจะต้องทำตัวยังไง การเที่ยวทะเลนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำตัวคือเราต้องไปดูแลหุ่นตัวเอง จ <laughs> ริงๆ ทุกคนเราต้องไปดูแลหุ่นตัวเอง เพื่อที่มันไม่มีนะ เวลาที่เราไปเที่ยวทะเลกับฝรั่งอะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่บิกินี่กันค่ะ มันจะไม่มีชุดที่แบบเวลาที่เราไปเที่ยวเหมือนคนจีนใส่กางเกงยีนเที่ยวทะเล อันนี้คือทุกคนฝรั่งจะแบบ ฮะ ช็อกมาก คือเชื่อไหมฝรั่งมาเที่ยวไทยนะคะ โดยเฉพาะทะเลที่อยู่แถบใกล้ๆแบบกรุงเทพอาจจะเป็นสมงเสม็ดอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยเที่ยวเยอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาคนไทยเที่ยวเวลาเล่นน้ำเนี่ย เราใส่กางเกงยีน <laughs> เล่นน้ำก็ได้ หรืออะไรก็ได้ แต่ว่าถ้าไปต่างชาติ เขาจะไม่ใส่แบบนั้นทุกคน เพราะอะไร เวลาที่เราใส่เสื้อผ้าหนักๆเล่นอะถ้าสมมุติว่าเกิดจมน้ำอย่างเงี้ยค่ะ มันหนัก มันเสี่ยงต่อการขึ้นไม่ไหว เพราะฉะนั้นเวลาที่ต่างชาติเขานะคะ เรียนในเรื่องว่ายน้ำตั้งแต่โรงเรียนเด็กๆแล้ว เขาจะรู้เลยว่าทำไมเขาถึงชอบใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นในการเล่นน้ำ เพราะมันช่วยได้นะคะ มันช่วยได้ในการที่แบบจะเกิดอุบัติเหตุ และอีกอย่างหนึ่งทุกคนต้องรู้ไว้เลยเขาชอบใส่แบบชอบเที่ยวทะเล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีบิกินี่นะคะ เวลาไปเที่ยวกับต่างชาติ สวัสดีนะคะ มาดามนัตตี้ โอเคนะคะ ทุกคน get แล้วอันดับที่2เนาะ จากการยังอยู่เรื่องเที่ยวอยู่ เรื่องเที่ยวนอกจากทะเลก็มีภูเขา สาวๆคนไหนที่ไม่ค่อยเป็นนักผจญภัยบ้างในที่นี้ หรือว่าถ้าใครบอกว่าได้หมดเลย ผจญภัยก็ได้กด1มาหน่อยค่ะ ผจญภัยก็ได้ปีนป่ายได้หมดเลย กด1มาหน่อย จริงค่ะ คุยกับฝอ มีแต่เขาถามว่าคุณชอบทะเลไหม ฝรั่งเที่ยวทะเลอันดับ1ทุกคนจำไว้เลยนะ เวลาที่เขามาประเทศไทยนะคะ หนึ่งสิ่งที่ไม่ไปไม่ได้คือทะเล หนึ่งสิ่งที่ไม่ไปไม่ได้คือทะเล ทะเลประเทศไทยสวยมาก แล้วทุกเกาะนะคะ เขารู้ดีกว่าเราที่เป็นคนไทยอีก อันเนี้ย อีกอย่างหนึ่งคุณจะต้องเป็นคนที่สามารถนั่งเรือได้ โอเคไหม ถ้าไปเที่ยวทะเลคือเราต้องถามตัวเองนะคะ ว่าเรานั่งเรือได้ไหม สำหรับเอมเนี่ยเอมชอบมาก เป็นพวกแบบเรือ อาจจะเป็นเรือเฟอร์รี่ หรือว่าแล้วแต่ที่แบบเป็นเรืออันใหญ่ๆ ที่บางทีเราก็จะต้องนั่งข้ามเกาะค่ะ ไปเป็นแบบ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง บางเกาะ 4 ชั่วโมง เราต้องถามว่าเราอะนั่งเรือได้ไหม เราสามารถที่จะนั่งเรือได้ไหม เขาก็อาจจะถามเรานั่นแหละว่า โอเคไหม เพราะฝรั่งเขาเที่ยวทะเล ทุกคนต้องแบบเตรียมตัวเองด้วยนะ จะมีแฟนฝอเนี่ย แฟนฝอชอบทะเล แล้วก็ต้องเตรียมด้วยถ้าสมมติไปเที่ยวเกาะด้วยกัน เราโอเคในการแบบว่านั่งเรือได้ไหม มีใครแพ้เรือไหมคะ <laughs> ในที่นี้มีใครแพ้เรือไหมคะ หรือว่าโอเคเราสามารถที่จะนั่งเรือได้ ผ่านนะคะทุกคน อันนี้คือพูดถึงในประเทศ สิ่งที่ทุกคนจะได้คือข้อดีของสาวๆจะได้ อันต่อไปคือคุณจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ บางครั้งอะ เราใช่ไหมคะเราแทบจะไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศหรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีแฟนฝรั่งปุ๊บ อย่างน้อยนะคะอย่างน้อยก็คือเป็นประเทศที่แฟนเราอยู่นั่นแหละเราจะได้ไป อย่างน้อยคือเป็นประเทศที่แฟนเราอยู่สมมุติว่าเขาอยู่อเมริกา คุณก็จะได้ไปเที่ยวอเมริกาค่ะก็คือจากไทยไปอเมริกาบางคนเขาอยู่อังกฤษคุณก็จะได้ไปเที่ยวอังกฤษ อันนี้คือข้อดีถ้าเรามีแฟนเป็นคนไทย <laughs> ถามว่าเราจะได้ไปเที่ยวอย่างนั้นไหมคะเราก็อาจจะไปได้เราก็อาจจะได้ไปนะคะแต่ว่าเราอาจจะต้องเก็บตังค์หน่อยแต่ถ้าเรามีแฟนฝรั่ง สิ่งนี้คือมันมาคู่กันอยู่แล้วการมีแฟนฝรั่งกับการท่องเที่ยวมันคือของคู่กันเพราะฉะนั้นทุกคนมาดามนะคะเตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องเที่ยวได้เลยเพราะว่าคุณจะได้เที่ยวแน่ๆ ทุกคนกดหนึ่งกดหนึ่งกันมาหรือว่าเน็ตเอมช้าคะโอเคนะคะใครโอเคกับเรื่องเที่ยวได้บ้างใครโอเคกับเรื่องเที่ยวได้บ้างกดมาว่าโอเคค่ะโอเคเรื่องนี้ใครผ่านคะ ข้อดีของการเป็นมาดามเรื่องนี้ใครผ่านบ้างเรื่องเที่ยวเชื่อว่าหลายคนอะ ผ่านหมดแหละเรื่องเที่ยวเนี่ยใครๆก็ชอบทุกคนอันนี้ทุกคนจะได้เที่ยวจริงๆนะ ถ้าสมมุติว่าใครมีแฟนต่างชาติอะของแบบนี้มันจะมาคู่กันเสมอนี่คือข้อดีของการมีแฟนต่างชาติแล้วต่างชาติเขาให้ความสำคัญ กับการพักผ่อนกับการเที่ยวมากโอเคโอเคแสดงว่าทุกคนพร้อมที่จะเป็นมาดามข้อ1ผ่านนะคะทุกคนเตรียมตัวพร้อมนะคะที่จะเที่ยวโอเคฝรั่งเอมจะบอกเลยนะ ต่อให้เขาจะทำงานหนักๆแต่เขาจะมี1ปีปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งที่เขาจะไปเที่ยวเมืองนอกอย่างเช่นถ้าเขามาไทยนะคะถ้าเขาเป็นแฟนกับคุณอะเป็นแฟนกันแล้วเนาะมารับเราที่ประเทศไทยนะคะ เขาอาจจะเที่ยวไล่ไปเลย อะลาวพม่ากัมพูชาต่อต่อต่อกันแบบเนี้ยทีละประเทศทีละประเทศฟิลิปปินส์ หรือแบบบาหลีอย่างเงี้ยค่ะคุณจะได้ไปหมดเลยมันจะต่อกันแบบนี้คุณจะแบบ แฟนคุณจะพาเที่ยวรอบๆแบบนี้แหละโอเคทุกคนพร้อมในการเที่ยวโอเคทุกอย่างเนาะ เขาจะพาเราเที่ยวแบบเลาะเลาะเลาะไปแบบนี้ แบบนี้ดีไหมคะการมีแฟนต่างชาติเนี่ยคือดีไหมเอมมองว่าดีนะเพราะว่าเอมเป็นคนชอบเที่ยวเพราะฉะนั้นอันนี้คือตอบโจทย์เอมเลยโอเคค่ะเรื่องเที่ยวนัตตี้ยืนหนึ่ง <laughs> โอ้ยมาดามนัตตี้นะคะยืนหนึ่งในเรื่องเที่ยวสาวสายฝอทุกคนต้องยืนหนึ่งในเรื่องเที่ยวนะคะ ในไทย ต่างประเทศคุณได้เที่ยวหมดเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนี้โอเคผ่าน แล้วก็ได้เที่ยวคือต่างประเทศ เมื่อคุณได้ไปใช้ชีวิตหรือแต่งงานหรืออยู่ที่นั่นนะคะ เวลาที่เราไปใหม่ๆอ่ะเขาจะพาเราเที่ยวประเทศที่แบบใกล้กัน ทุกคนลองนึกภาพนะคะ บางประเทศอย่างอเมริกากับแคนาดาอย่างเงี้ยค่ะ สามารถขับรถไปหากันได้เลย ก็จะไปเที่ยวแบบหลายที่เลย ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้มีโควิด หรือไม่ก็ทางยุโรปนะคะ ยุโรปเขาก็สามารถที่จะไปเที่ยวแบบวนๆแถบนั้น ตอนนี้ใครคุยกับหนุ่มยุโรปบ้างเอ่ย ตอนนี้เอมหนาวมาก เอมบอกตรงๆนะคะ ทุกคน คือตอนนี้หนาวมาก ใครคุยกับหนุ่มยุโรปไหมคะ ถ้าคุยกับหนุ่มยุโรป คือในอนาคตคุณอาจจะได้ไปเที่ยวยุโรปนั่นแหละ ถ้าใคร เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนต้องเลือกประเทศไว้ว่าเราชอบหนุ่มประเทศไหนเนาะ เราจะได้ไปเที่ยวแค่นั้นเอง ข้อที่2ในการที่มีแฟนต่างชาติ นะคะ ในการที่มีแฟนต่างชาติคือ ฝรั่งแตกต่างจากคนไทยคือ ฝรั่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีลูกนะคะ เขาจะช่วยเลี้ยงลูก ดูแลลูก นะ อันเนี้ยเขาช่วยเลี้ยงลูกดูแลลูกเหมือนผู้หญิงเลย ใช้ชีวิตเป็นคนแบบเลี้ยงลูกแบบนั้นเลย จะแตกต่างจากผู้ชายไทย เอาแล้วผู้ชายไทยแบบไม่เลี้ยงลูกเหรอคะ มันก็ต่างกันค่ะ ทุกคนเห็นผู้ชายไทยเลี้ยงลูกไหม สมมุติว่าผู้หญิงคลอด จะมีผู้ชายไทยที่แบบอุ้มลูกกระเตงลูกแล้วแบบป้อนนมลูกเลี้ยงดูลูกไหมคะ น้อย แทบไม่ค่อยมี แต่ฝรั่ง เขาทำแบบนั้น เขาเลี้ยงลูกค่ะ เขาเลี้ยงลูก แล้วก็สอนการบ้านลูก คุณปุณนะคะ <laughs> คุณปุณเคยเห็นนะคะ เนาะ เขาจะสอนการบ้านลูก เขาจะเลี้ยงลูกแบบใส่ใจลูกดีมาก ไปรับไปส่งไปอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเมืองนอกนะคะ เขาให้ความสำคัญกับเด็กเยอะมาก ทุกคน เวลาที่เป็นงานนะคะ น้อยมาก ผู้ชายไทยน้อยมาก ฝรั่งเลี้ยงนะคะ ฝรั่งเป็นคนเลี้ยงลูก ทุกคนเห็นไหม เวลาที่เขามาเที่ยวประเทศไทยอะค่ะ หรือว่าประเทศอื่นก็แล้วแต่ บางทีลูกเขาก็แค่แบบยังไม่ถึงขวบอะค่ะ เขาก็จะแบบ ทั้งแฟนเขาใช่ไหมคะ แบ็คแพ็ค พาลูกนั่งเรือหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นกระเป๋าเด็กอะค่ะ ที่ใส่แล้วก็มีลูกห้อยอยู่ข้างหน้าเหมือนจิงโจ้อะ <laughs> เอ็มก็พูดเวอร์ เหมือนลูกห้อยเหมือนจิงโจ้ มาแล้วค่ะ คุณดวงใจ มาดามดวงใจหนุ่มยุโรปนะคะ อย่างนั้นค่ะ เขาจะพาลูกเที่ยว แล้วถ้าเป็นเหมือนคนไทยใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกว่าเด็กเล็กเกินไปทำไมออกไป ตากลมตากแดดอะไรประมาณนั้น แต่เด็กฝรั่งเขาจะโดนเลี้ยงต่างกัน เขาจะส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตเป็นแบบครอบครัว ถ้าเขามีลูกหรืออะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะพาลูกเที่ยว แล้วพ่อก็จะดูแลดีมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันมากๆเลยคือ ฝรั่งเขาจะทำงานบ้านค่ะ เขาทำงานบ้านซักผ้าทำกับข้าว เป็นแบบนี้นะคะ เรื่องแบบนี้มันจะไม่ได้เป็นหน้าที่ของผู้หญิง มันไม่ใช่หน้าที่ของผู้หญิง มันจะเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ช่วยกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดี ถ้าเป็นคนไทยใช่ไหมคะ คนไทยผู้ชายจะแทบไม่ทำในเรื่องกับข้าว หรือไม่ทำเรื่องงานบ้าน จานชงจานชาม คือไม่ล้างเลย ซักผงซักผ้าคือไม่แตะเลย แต่ฝรั่งนะคะ เขาทำอะไรที่ผู้หญิงทำ ที่เราคิดว่าเป็นหน้าที่ผู้หญิงในประเทศไทยอ่ะ ต่างชาติเขาไม่ได้คิดว่าเป็นหน้าที่ผู้หญิง เขาคิดว่าทุกคนจะต้องช่วยกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะ มันก็เป็นอีกเรื่องที่ดีมากๆเลยสำหรับผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลามากขึ้น โดยที่มีอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คอยแบ่งเบาภาระ อย่างเลี้ยงลูกดูแลลูก แล้วก็คือยังทำงานบ้านทุกอย่างได้ด้วย รอ <laughs> เมียทำให้กินค่ะชายไทย <laughs> ชายไทยรอทุกอย่างค่ะ ชายไทยแบบบางคนไม่ซักผ้าเลย ไม่เคยแตะเสื้อผ้าไม่กวาดไม่เคยจับเลยค่ะ ชายไทยบางคนเนาะ เพราะแต่ฝรั่งอะทำหมดเลย ทำนะคะ ฝรั่งจะช่วยทำดูแลทุกอย่าง คือพูดง่ายๆคือเป็นแบบ เป็นผู้ชายที่แบบถือว่าให้เกียรติผู้หญิงแล้วก็โอเคมากๆค่ะ ใช่ใช่ฝอมีความน่ารักค่ะ ตะมุตะมิเนาะ ต่างชาติต่างจากชายไทย อันนี้ความน่ารักของต่างชาติทำกับข้าว เพราะว่าเขาจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ พอมีแฟน เขาก็คือช่วยแฟนทำกับข้าว ถ้าสมมุติว่าแฟนทำกับข้าว เขาก็จะเป็นคนที่แบบเลี้ยงลูกนะคะ ฉะนั้นน่ะทุกคนต้องเข้าใจว่าฝรั่งอ่ะ จะให้เกียรติ แฟนด้วย ข้อที่3เขาจะให้เกียรติผู้หญิงมาก อะไรถ้าสมมุติว่าเราไม่ค่อยโอเค เราบอกว่าเราไม่ชอบ เขาก็จะไม่บังคับนะคะ เขาก็จะไม่บังคับเรา แล้วก็ในหลายๆเรื่อง เขาจะถามเราก่อนเสมอว่า อันนี้เราโอเคไหม อันนี้เราแบบ ชอบไหม เขาจะแบบว่าไม่ได้ตักตวงเอาความสุขตัวเอง หรือว่าในสิ่งที่ตัวเองต้องการ โดยที่แบบไม่ได้แคร์คู่ของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นมีอะไรนะคะ ฝรั่งจะถามเสมอ ใช่แล้วค่ะพี่เอม เพราะเขาทำงานบ้านเหมือนกับผู้หญิงเลย เห็นไหมน้องเข็ม เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ามาในวงการมาดามนะคะ ทุกคนมาดาม เรื่องนี้คือเรื่องที่สาวๆจะต้องเรียนรู้ มันก็สบายกับเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ นอกจากได้เที่ยว ฝรั่งยังเป็น แฟนที่ดี เป็นคนที่แบบช่วยทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วที่สำคัญ ถ้าคุณมีแฟนต่างชาติสิ่งที่คุณจะได้คือ ถ้าคุณมีลูกนะคะ คุณก็จะได้ลูกที่แบบน่ารัก เป็นลูกครึ่ง เป็นลูกครึ่ง อันเนี้ยคือได้ลูกที่น่ารัก เป็นลูกครึ่ง แล้วนอกจากเป็นลูกครึ่งแล้วใช่ไหมคะ การศึกษา ของเด็ก จะดีด้วย เพราะว่าเขาจะสามารถพูดได้ค่ะ ทั้งภาษาที่มากับแม่ แล้วก็ภาษาที่แบบภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็แล้วแต่ที่แบบอยู่ในประเทศนั้นๆน่ะ อันนี้คือข้อดีของการที่ เป็นลูกครึ่งนะคะ ข้อดีของการเป็นลูกครึ่ง เพราะฉะนั้นมาดามทุกคน หลายๆคนอาจจะมีลูกแน่ๆเนาะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะ กี่ข้อแล้วเนี่ย ข้อที่4ฝรั่งนะคะ เขาจะเป็นผู้ชายประเภทที่ ค่อนข้างเปิดเผย เปิดใจในทุกๆเรื่อง จะไม่ค่อยมีลับลมคมในอะไร ถ้าสมมุติว่าเรา อยากจะรู้ เราอยากถามอะไร คือพูดมาได้ตรงๆเลย คุณวันบอกว่าอยากมีลูกครึ่งน่ารักค่ะ แต่เสียดายแก่แล้ว ไม่เป็นไรนะคะ จริงๆ เอ็มจะบอกเลยนะว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะ มีลูกเนี่ย 40 กว่าปีอะก็ยังสามารถมีได้นะคะทุกคน เพราะว่าการแพทย์ทุกอย่างมันแบบ ก้าวไกล จริงๆ ก้าวไกลจริงๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องอายุอะ ไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าเราแค่อายุมากขึ้น เรามีโอกาสที่จะมีลูกแฝดแค่นั้นเอง เวลาที่เราอายุแบบมากขึ้นนะคะ โอกาสที่จะมีลูกแฝด มันก็สูงขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องลูกอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าในระหว่างแค่คนไทยนะคะ ที่เอมทำงานอยู่ในแผนกแบบหญิงตั้งครรภ์เนาะ ก็ยังมีแบบ บางคน 40 แล้ว เวลาคลอดทุกอย่างก็ปลอดภัยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอายุเยอะแต่อยากมีลูก ไม่ต้องเครียดหรือไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะทุกคน เพราะว่าการแพทย์ทุกอย่างในสมัยนี้ มันก้าวไกลและมันก็เข้าถึง โดยเฉพาะอยู่ที่เมืองนอก โดยเฉพาะอยู่ที่เมืองนอกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพชีวิตเราแบบดีแน่นอน ข้อที่5ฝรั่งนะคะ ทำไมมันแบบจะจบเร็วมากเลยอะ <laughs> คือข้อที่5นะคะทุกคน เอมจะบอกเลยว่าฝรั่งไม่แคร์เรื่องอดีต ข้อนี้มีใครเห็นด้วยไหมคะ มีใครเห็นด้วยกด2ฝรั่งจะไม่แคร์เรื่องอดีต สำหรับสาวที่ชอบถามว่ามีลูกติด ฝรั่งโอเคไหมคะ ถ้าเรามีลูกติด 1 2 3 ฝรั่งโอเคไหม จริงๆแล้วเราไม่ต้องคิดเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่าฝรั่ง เขาไม่สนใจว่า เราจะมีลูกไหม หรือว่าเราไม่มีลูก เขาไม่ได้สนใจนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องซีเรียสและก็ไม่ต้องเครียด เขาไม่สนใจว่าเราจะมีลูกติดกี่คน เขาสนใจแค่ปัจจุบันค่ะ เขาไม่ได้ถามอดีต เขาไม่ได้สนใจนะคะว่า เราเคยแต่งงานมากี่รอบ เราเคยมีสามีกี่คน เพราะนั่นมันคืออดีตที่ผ่านมา เขาไม่ได้สนใจ เขาสนใจแค่ว่าปัจจุบันน่ะ เราพร้อมที่จะแบบสร้างอนาคตด้วยกันไหม เราพร้อมที่จะเดินไปด้วยกันไหม เพราะฉะนั้นในเรื่องมีลูกไม่มีลูกแต่งงแต่งงาน เขาไม่สน แต่สิ่งที่เขาจะสนคือว่า เราอะค่ะ เคลียร์กับแฟนเก่าหรือว่าแบบสมมุติว่าเคยจดทะเบียนแต่งงานแล้วใช่ไหมคะเลิกอะเราเคลียร์แล้วเราเลิกแบบจริงๆจังๆทางกฎหมายทุกอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วหรือยังถ้าสมมติว่า เราบอกว่าเราเลิกแต่แยกกันอยู่แต่ยังแบบ ทะเบียนอะไรประมาณนี้อันนี้ผู้ชายส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยกล้ายุ่งนะคะ เขาจะไม่ค่อยกล้ายุ่งเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเลิกบางคนเขาถามว่าแล้วทะเบียนทางกฎหมายทุกอย่างคือเลิกแล้วหรือยัง คือถ้าเลิกเราก็แบบว่าโอเคเลิกเนาะโอเคเลิกเพราะฉะนั้นในเรื่องการแบบมีลูกการแบบหย่าร้างการมีสามีกี่คน ไม่สนในเรื่องนี้เพราะว่าฝรั่งไม่แคร์เรื่องอดีตแล้วเขาพร้อมนะคะที่จะ support ลูกเราด้วยเสมอ เวลาสาวๆเห็นไหมหลายๆคนน่ะคนที่ถ้าฝรั่งเขารักเรามากๆเลยแล้วเขาชอบเรามากๆนะคะ เราขออะไรหรือว่าเขาให้หมดเลยแล้วบางทีเขารักแบบว่าลูกเราค่ะเหมือนลูกเขาเลยด้วยซ้ำ ส่งให้เรียนหนังสือให้การศึกษาแล้วก็การดูแลเหมือนลูกจริงๆด้วยทีนี้ข้อดีคือมันก็เป็นข้อดีสำหรับเราถ้าสมมุติว่า มาดามท่านไหนที่แบบมีลูกแล้วก็กำลังเลี้ยงลูกเองอยู่ตอนนี้คือลูกอยู่กับเราใช่ไหมคะไม่ได้อยู่กับแบบสามีข้อดีคือถ้าเรามีแต่งงานกับต่างชาติเราสามารถที่จะพาลูกเรานะคะย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันได้แล้ว มันดีคือลูกเรานะคะจะได้การศึกษาที่ดีอย่างเช่นในเรื่องของภาษาการเป็นอยู่วัฒนธรรมพูดง่ายๆคือยังไงก็แบบ อนาคตมันก็ดีกว่า ทุกคนเข้าใจไหม ยังไงคืออนาคตมันก็ดีกว่า อยู่ที่ประเทศไทยแล้วอีกอย่างหนึ่ง ลูกนะคะก็จะได้ แบบเลี้ยงในระบบที่แบบว่า เหมือนเป็นต่างชาติอะที่ช่วยเหลือตัวเองได้คือเอมมองว่านะคะการเลี้ยงดูของคนไทยกับต่างชาติอะมันก็ดีคนละแบบแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเทียบหมายถึงการเลี้ยงดูของต่างชาติคือเขาเลี้ยงคนให้แบบโตเลย ไม่ได้แบบว่าอย่างคนไทยเนี่ยค่ะเราเลี้ยงต่อให้เราอายุมา มากเท่าไหร่ บางทีก็ยังเลี้ยงไม่โตทุกคนนึกออกไหมคะแต่ฝรั่งคือเขาจะเน้นการช่วยเหลือตัวเองเป็นหลักเลยเขาจะเน้นให้เด็กช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ให้คิดทุกอย่างเพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครมีลูกติดอ่ะ คือมันเป็นประโยชน์และข้อดีสำหรับลูกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะฝรั่งอ่ะ เขาค่อนข้างเป็นคนใจดีนะที่เอมเห็นเยอะๆส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยได้มีปัญหาแบบ พ่อเลี้ยงทารุณเด็กทารุณลูกอะไรประมาณนี้ไม่มี จะรักแล้วก็ดูแล take care ดีเหมือนกับพอๆกับลูกตัวเองเลย อันนี้เนาะมีใคร มีใครเข้าใจไหมคะ <laughs> มีใครเข้าใจไหม อันนี้เพราะฉะนั้นสาวๆไม่ต้องกังวลอะไรเลย ถ้าใครมีลูก เชื่อว่าถ้ามีแฟนต่างชาติอ่ะ คุณภาพชีวิตลูกเราดีแน่ๆ แน่ๆค่ะ แน่ๆ ในเรื่องนี้ แต่ว่าบางที สาวๆบางคนก็อาจจะกังวลว่า กลัวเขาจะไม่ให้เราเอาลูกไปอยู่ด้วย น้อยค่ะ จากที่เอมเห็นมาแล้วเจอ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ลูกเราก็จะต้องไปอยู่กับเราที่เมืองนอกอยู่แล้ว บางทีเราอาจจะไปก่อน สุดท้ายแล้วก็ทำเรื่องให้ แล้วก็ไปเรียนอะไรประมาณนี้ เขาก็จะจัดสรรให้ในที่แบบเรียน เข้าใจจ้านะ โอเค เพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้มีปัญหา แล้วก็ในเรื่องอดีตที่ผ่านมา เขาไม่ค่อยถามถึงเท่าไหร่นะคะ ว่า อาจจะถามนั่นแหละว่ามีแฟนกี่คน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องมีแฟนกี่คนหรือแต่งงานหรือว่าเลิกอะไรนะคะ ฝรั่งจะไม่ซีเรียสกับการมีแฟน ถ้าใครเคยบอกว่าเคยแต่งงานแล้ว แต่ว่าไม่มีลูกหรืออะไรประมาณนี้ อันนั้นคือไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่หลังจากที่เราคบเขาเป็นแฟนแล้วนะคะ สิ่งที่เอมจะ ถ้าตอนนี้นะคะ คุยกับฝรั่งที่